วันนี้มารีวิวใส่คอนแทคเลนส์ให้ดูเพราะเมื่อวานไปซื้อกับเพื่อนเสร็จแล้วเพื่อนถามว่าใส่ยังไง เราก็นึกถึงตอนที่เราใส่ใหม่ๆ คนที่ใส่ครั้งแรกอาจจะเป็นอะไรที่ใส่ยากมาก ก็เลยเอาวะทำให้เพื่อนดูละกันเผื่อจะช่วยอะไรเพื่อนได้ ก็อย่างแรก <laughs> เริ่มขั้นแรกกัน ก็เขาบอกว่าหลังจากที่เราซื้อมาเสร็จต้องแช่ไว้ในตลับน้ำยาอย่างนี้นะคะ สักหนึ่งคืนก่อน ไม่ใช่ว่าออกจากที่มันเป็นขวดแล้วเอามาใส่ตาเลย อย่างน้อยสักคืนนึงก็ยังดี ตาเรา ก็เป็นของสำคัญนะคะ ดูแลนิดนึง เสร็จแล้วพอเราแช่เสร็จแล้วก็ออกมาเสร็จแล้วเราก็อย่าลืมที่จะล้าง อันนี้ น้ำยาใกล้หมดแล้ว จริงๆมีอีกขวดหนึ่งแต่ต้องพยายามให้มันหมดก่อนใช้ทีละอัน ให้ไปซื้อใหม่ ช่วงนี้โปรโมชั่นเยอะมากใกล้สิ้นปี หลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็ต้องเช็ดมือให้แห้ง เพราะว่าคิดง่ายๆเลยถ้ามือเราไม่แห้งเนี่ย มันจะใส่ยากมาก เพราะว่าตัวคอนแทคเลนส์น่ะ มันจะติดกับนิ้วมือ แล้วมันก็ไม่ค่อยเข้าไปในตาเรา ต้องเช็ดให้แห้งก่อน โอเค แห้งแล้ว เราก็มาวางตรงนิ้วชี้ ให้เป็นรูปถ้วย ไม่ค่อยแห้ง ไม่ค่อยแห้งมันจะใส่ยากมาก โอเค อันนี้ไม่ค่อยแห้งเท่าไหร่ แต่ว่าจะพยายามใส่ให้ดู หลังจากที่วางเป็นรูปถ้วยเรียบร้อยแล้ว หลายคนบอกว่ามันมีอุปกรณ์ช่วย ออยเคยซื้อมาหลายอย่างอะน้องที่ทำงานก็ซื้อมาให้ เพราะเห็นว่าเราชอบใส่คอนแทคใช่ปะ แต่ว่าเวลาที่เราใส่แล้วมัน ใช้อุปกรณ์ ออยว่ามันยากกว่า และยิ่งไอตัวที่จุ๊บที่ดูดออกจากตาเนี่ย โห มันลูกตาออยแทบหลุด ออยว่ามือเนี่ยดีสุดละ เพราะเหมือนกับว่าตัวเราเราก็ต้องแบบประสาททุกอย่างมันสั่งไง ว่าแบบเฮ้ยอย่าเอาไปทิ่มตาตัวเองนะอะไรเงี้ย แต่ถ้าอุปกรณ์เราบังคับมันไม่ได้ไง โอเค เริ่มแรก เป็นรูปถ้วยอย่างนี้แล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ถึงเวลาใส่ หลายคนจะมีปัญหาตรงนี้ว่า ตอนใส่ใส่ไม่เข้า เอาจริงเลยนะ หลักการคือต้องกล้า อย่างเงี้ยก็อย่างนี้นะคะ แล้วก็ ใส่เข้าไป อย่างนี้ซะ พอใส่แล้วก็ปล่อย ถ้ามือเปียกมันติดออกมา แต่เนี่ยมือเราแห้ง มันก็จะไม่ค่อยติด เรียบร้อย สองข้าง ต่างกัน แล้วก็ ใส่แล้วก็ข้างเดียวพอ เพราะวันนี้ไม่ออกไปไหน ขนาดรีวิวยังหน้าสดเลย ไม่ได้ล้างหน้าแต่เช้า แล้วก็ โอเค สมมติ อันนี้สมมติ เราใส่เสร็จละ เรากลับมา จะเอาออก เพื่อนก็ถามอีกเอาออกไง ก็เหมือนเดิม แหกตา <laughs> แล้วก็หยิบมันออกมา แค่นี้เอง ง่ายมาก ไม่รู้เมื่อกี้มือบังหรือเปล่า เดี๋ยวต้อง ไปกลับไปดูมาอีกที ถ้ามือบังค่อยถ่ายใหม่ เพราะว่าอันนี้มันเป็น how to อยากให้เห็นภาพกันชัดๆ โอเค ก็เป็นวิธีใส่กับวิธีถอดก็แค่นี้ละ บ๊ายบาย